สวัสดีครับ คันนี้ Ford Ranger นะครับ XLT นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นรุ่น สี่ ประตูนะฮะ นะครับ เปลี่ยนจอ Android นะครับ Cancel นะครับ อ่า มาดูหลักๆนะครับ อ่า ตัว แอร์ แสดงผล แอร์ เนี่ยครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเนาะ นี่ก็จะเป็นอุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิตัวนี้มันจะไม่ขึ้นเพราะว่ามันมี มันมีเป็นเมนวลนะครับ ตัวนี้เมนวลเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ ตำแหน่งทิศทางลมต่างๆ ลมเข้าลมออกอะไรเงี้ยก็จะใช้ได้นะครับ เป่าแข้งเป่าขานะครับ ต่างๆเนาะ เมนูทุกอย่าง ทุกอย่างใช้งานได้ปกติตรงนี้นะครับ เปิด เอ ซี นะครับ โอเค ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ มีคำสั่งเสียงนะครับ ก็ใช้ได้ แอบเก็บความในใจนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้ตรงนี้
สิทธิพิเศษลูกค้าใหม่ เก็บครบสุดพิเศษ
ตัวนี้เป็นสเปคแรมสี่นะครับ
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ
ต่อไป Google Map นะครับ อ่าก็สั่งงานได้เลยนะครับ ตรงนี้ ไปแฟชั่นไอแลนด์
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์สี่ ซอยเลียบคลองสองสิบเก้า
โอเค ก็นำทางได้ปกตินะครับ ตัวนี้นำทาง ตัวนี้ก็เป็น Apple CarPlay Android Auto ตัวนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ
As the ingredients will be fresh.
อ่า
Often specializing in particular types of
กิจกรรม
ภาครับใหม่นะครับ มันก็จะรับดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับชัดขึ้น
พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และก็ทำความสะอาด ที่บริเวณสถานที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัย
ตัวนี้ก็เป็นบลูทูธนะครับ
ก็มีท่าน
ส่วนแอปด้านล่างนี่ก็เคลื่อนย้ายนะลบออกได้หมดนะครับ
นายจิรศักดิ์ศรีอารามนะครับอันนี้เป็นปลัดอำเภอ
เราจะเอาแอปอะไรเข้ามานะครับก็เอาเข้ามา
เป็นผู้ เรียกว่าเป็นประธานนะครับก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจำนวนสองร้อยกว่าคนก็ยังมีหลายๆส่วนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติตลอดทั้งปีครับคุณธรรมพรครับ
กดเลือกเข้ามานะครับ ครับตั้งค่าประมาณนี้นะครับ มาดูกล้องถอยหลังนะกล้องถอยหลังก็มีเซ็นเซอร์โชว์ตรงนี้นะฮะ เป็นเซ็นเซอร์บอกระยะนะครับ เราเดินออกไปนิดนึง
ของทุกเดือนนะคะ
ขออีกทีหนึ่งนะครับ ถอยแล้วนะ อ่าก็จะขึ้นแล้วเซ็นเซอร์ นะครับ นี่ฮะเซ็นเซอร์นะครับ
ครับเราพักกันสักครู่ครับ
ทุกอย่างใช้งานได้ปกติแอปพลิเคชันด้านในนะครับ
จะมาติดตาม ในช่วงต่อไปของรายการครับ
นะต่างๆก็ สามารถย้ายมาอยู่ข้างหน้าได้ที่เราใช้ประจำประจำนะครับ สวยสุดๆนะครับ ยู ไอ อะไรต่างๆที่อยู่เนี่ยแอปอะไรต่างๆที่อยู่หน้าจอนะฮะที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเอาออกให้หมด ก็เหลือเฉพาะที่เราได้ใช้จำเป็นเท่านั้นนะครับ